สวัสดีครับ ผมธารัชรับดูลายมือพารหัสพนุกรรม ก็พบกับทุกท่านเช่นเคย วันนี้ผมจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดราศีมีน ในเดือนกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้ไพ่ Knight of Swords ครับผม สามใบเหมือนเดิมนะครับผมก็ไพ่ใบแรกเนี่ยทำนายถึงห้าเดือนก่อนจนถึงเดือนกุมภาพันธ์ไพ่ใบที่สองทำนายถึงเดือนกุมภาพันธ์ไพ่ใบที่สามทำนายถึงอนาคตที่เดือนกุมภาพันธ์ก็อดีตปัจจุบันอนาคตนะครับผม อ่าไพ่ใบแรกเนี่ยอันนี้ผมจะทำนายพื้นดวงรวมไปด้วยเลยไพ่ใบแรกคือ Knight of Swords Knight of Swords เนี่ยคือ อัศวินถือดาบหรืออัศวินถือก็ถือดาบนั่นแหละจะบอกว่า ไพ่ใบนี้เนี่ย เขาควบม้ามาด้วยความเร็วสูงผมจะบอกว่า คนใจร้อน คนที่ไม่ได้รับการฝึกมาก็จะเป็นแบบ อัศวินคนนี้ซึ่งเป็นราศีมีนที่ไม่ได้ฝึกมาผมจะบอกว่าไพ่อ่ะ ส่วนใหญ่แล้วมันจะทายได้แม่นยำก็ ต่อเมื่อทายคนที่ไม่ได้รับการฝึก คนที่มีสันดานดิบ อันนี้ไม่โกรธผมนะ คนที่มีสันดานดิบก็หมายถึงคนที่ไม่ได้ฝึกนั่นเอง มันหมายถึงธาตุแท้ของราศีมีนผมจะบอกว่าราศีมันมีสองด้านคือด้านดีกับด้านเสียคือ dark side กับด้าน สว่างนะครับผม dark side คือด้านมืดแต่ว่าด้านมืดราศีมีนก็คือถ้าโมโหนี่ก็โวยวายน่าดูเลยพูดคำแบบ ก็คือเป็นคนที่อารมณ์อ่อนไหวอะเราเรียกง่ายๆอย่างเงี้ยอารมณ์อ่อนไหวอารมณ์ที่แบบพูดออกมาอะไรก็แบบ คำไม่ดีอะคำอะไรออกมาอย่างเช่นฉันไม่ผิดนะอย่างงู้นอย่างนี้นะอะไรยังไงนะบ่นออกมาและอย่างหนึ่งคือถามว่าทำไมเขาถึงบ่นทำไมเขาถึงว่าสบถอะไรยังไงมาก็เพราะว่าอารมณ์เขาหรือบางทีก็อาจจะเขียนแคปชั่นใน อะไรต่างๆเนี่ยแหละเป็นแต่คำที่แบบว่าชีวิตอะไรอย่างนั้นก็จะเป็นราศีมีนค่อนข้างเยอะอย่างหนึ่งคือน้อยใจเก่ง อารมณ์อ่อนไหวนี่คือลักษณะที่ไม่ดีของราศีมีนผมพูดก่อนคำแรกเลยนะจะเป็นแบบนี้เพราะว่าและอย่างหนึ่งคือส่วนใหญ่แล้วผู้หญิงที่เป็นราศีมีนอันนี้ขอพูดสำหรับคนที่ไม่ได้รับการฝึกมาก่อน ที่เอาสันดานดิบมาเลยแต่จะพูดคนที่ได้รับการฝึกมาเป็นอันดับที่สอง คืออย่างแรกคือลักษณะอย่างนี้แต่ถามว่ามีพิษมีภัยไหมไม่ได้มีพิษมีภัยอะไรเลย จะบอกว่าไอ้ที่ไม่ได้รับการฝึกมาก็จะเป็นแบบนี้แต่ไม่ได้มีพิษมีภัยนะจะบอกว่าถ้าบางทีเขียนว่า อยากตายอะไรอย่างเงี้ยก็แต่ความจริงก็ไม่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 ฆ่าตัวตายหรอกก็แค่เขียนว่าอยากตายเฉยๆ แต่ก็อะไรอย่างเงี้ยที่ใน YouTube ไอ้ไม่เขียนใน Facebook เขียนในอะไรยังไงก็จะเขียนไปแค่นั้นแหละจะจะบอกว่าบางทีเนี่ยอารมณ์เขาจะ ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อม เนี่ยแหละคือจะเป็นแบบนั้นแต่เวลาที่ดีใจก็จะดีใจล่าเริงทำดีอะไรลักษณะอย่างนี้ก็คืออารมณ์แกว่งเร็วเหมือนกับปลาที่ว่ายวน ถึงบอกว่าอยู่ในวัฏสงสารอยู่ในวัฏจักรแต่จะบอกว่าถ้าปลามันได้หลุดออกมาจากไอ้วัฏจักรหรือวัฏสงสารที่มันมันวนเวียนว่ายตายเกิดอยู่เนี่ย หลุดพ้นได้เร็ว จะบอกว่าก็คือเพราะทำไม เพราะอารมณ์ อารมณ์มันโน้มเอียงไปตามความรู้สึกได้ง่าย เพราะฉะนั้นเวลานั่งสมาธิเวลาบรร บรรเจิดความรู้อะไรเนี่ย มันก็จะถูกทำให้บรรลุได้ง่าย ก็หมายถึงว่าเวลาที่เก็ตกับคำสั่งสอนของพระธรรมหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ย มันก็จะบรรลุได้ง่ายนั่นเอง เช่นแบบว่าเวลาเขาสอนว่า อะไรนะแบบแค่ทำสัญลักษณ์ให้ดู ดึงดอกบัวออกมาเหมือนเหมือนอะไรนะ พระมหากัสสปะก็จะสามารถที่จะบรรลุออกมาโดยที่แบบว่าแค่เห็น นำเขาเรียกว่าอะไรนะ สัญลักษณ์ของธรรมะออกมาแค่โชว์ให้ดูเล็กน้อยก็บรรลุแล้ว แต่อย่างหนึ่งคือมโน มโนนี่มันมันคาบเกี่ยวกันนะ มโนก็คือฉันรู้แล้วฉันเก่งแล้วฉันอะไรแล้ว ก็สามารถที่จะ ผิดทางได้ง่ายๆเหมือนกัน จะบอกว่าอารมณ์เป็นตัวนำของราศีมีน จะบอกว่าจะนอยจะอะไรมันก็ง่าย จะ แฮปปี้ก็บางที แต่ผมจะบอกว่าสิ่งเดียวผมพูดข้ามข้ามมาเลยนะ ดวงของราศีมีนจึงบอกว่า ถ้าบรรลุเป็นโค้ชเป็นครูได้เมื่อไหร่ ชีวิตพุ่ง ชีวิตรุ่ง คุณเสกอะไรก็ได้ตามใจชอบ จะบอกว่า ราศีมีนเนี่ย ถ้า คุณเป็นพวกโค้ชเป็นครู เป็นคนที่ทำเพื่อโลก เป็นสาธารณประโยชน์ อย่างเช่นว่าเป็นคนที่เป็นอาสาสมัคร เป็นพระ รวมถึงอาชีพพระอาชีพ พอจริงพระไม่ใช่อาชีพนะ แต่เราเรียกเป็นอาชีพก็แล้วกัน อาชีพพระอาชีพนักบวช เป็นชี เป็นพวกพราหมณ์ เป็นพวกคนที่สั่งสอนเพื่อ พวกเผยแพร่ เผยแผ่ศาสนาอะไรพวกเนี้ย หรือบางคนเป็นที่ปรึกษาที่ทำให้คนอื่นมีความสุข เป็นอาชีพดารา เป็นศิลปิน เพราะพวกนี้ทำให้ผู้อื่นมีความสุข หรือทำให้สังคมดีขึ้น หรือเป็นนักแต่งนิยาย เพราะพวกราศีมีนเนี่ยอย่างที่บอกว่าอารมณ์อ่อนไหว อารมณ์อ่อนไหวในที่นี้ไม่ใช่ไม่ดีนะ เพราะคนพวกอารมณ์อ่อนไหวเราต้องพูดในด้านดีก่อนว่า เป็นคนครีเอทีฟ เป็นคนที่มีหัวศิลป์ พอเวลาที่คุณเนรมิตอะไรออกมาเนี่ย มันจะอลังการมาก แฮร์รี่พอตเตอร์ เจ เค โรลลิง คุณลองไปดู อันเนี้ยแต่ราศีอะไรอีกเรื่องนึงนะ จะบอกว่าแต่ผม พูดถึง เจ เค โรลลิง คนที่เขียนแฮร์รี่พอตเตอร์เนี่ยจะบอกว่า นั่นแหละราศีมีน ผมพูดแค่นี้ นี่คือลักษณะที่ผมบอก การเขียนการจินตนาการของเขาเนี่ย คือเขาวาดอะไรออกมา หรือว่าจะเขียนอะไรออกมาเนี่ย มันเป็นลักษณะของราศีมีน คือการประพันธ์บท คือการ จินตนาการ คือการรังสรรค์ออกมา พวกนี้ถามว่าถ้าให้ราศีมีนไปทำงานยากๆ เช่นเป็นตำรวจเป็นทหารไม่เหมาะ แต่ถ้าจะให้เขาเป็นคนที่รังสรรค์หรือว่ารังสรรค์ผลงานเนี่ยเหมาะ หรือบางทีเป็นนักเต้น เป็นนักร้อง เป็นดารา เป็นยูทูบเบอร์ เป็นคนที่ต้องออกหน้ากล้อง พวกนี้เขาจะชอบและเหมาะด้วย อย่างลิซ่าแบ็คพิงค์ ลิซ่าแบ็คพิงค์เนี่ย ที่ผมไป อ่า แต่ความจริงผมจะบอกว่าลิซ่าแบ็คพิงค์เนี่ย ก็ราศีมีนนะ ผมจะบอกพวกนี้มีความสามารถสูง แต่จะบอกว่าการฝึก เนี่ยคือสำคัญ จะบอกว่าอย่างคนระดับโลกที่ผมพูดไปเนี่ยผมพูดแค่นี้พอนะ จะบอกคนระดับโลกที่ผมพูดไปผมกล่าวไปเนี่ยเขาได้รับการฝึกมาชีวิตเขา เขาไม่ใช่แบบว่ามานั่งอ้อนๆแอนๆแล้วก็มาอะไรอย่างนี้หรอก คือเขาต้องได้รับการฝึกมาในระดับที่สูงมากพอสมควร เขาถึงจะเป็นราศีมีนระดับโลกได้ จึงบอกว่าถ้าเขาไม่ทำอะไรเลยวันๆนั่งๆนอนๆรอแบมืออะไรอย่างเงี้ยเขาไม่มีทางหรอกที่จะเป็นได้ถึงระดับนี้และหาเงินได้ระดับนี้ นะครับผม อืม จึงบอกว่าราศีมีนเนี่ย ถ้าจะรวยรวยมาก แต่ต้องรวยให้ถูกทาง และต้องได้รับการฝึก ถามว่าสิ่งที่ได้รับการฝึกมาคืออะไรก็คือหลักปรัชญาหลักธรรมะเนี่ยที่ว่าเขาจะนำไปใช้ให้มีประโยชน์ได้ เนี่ยส่วนหนึ่งการฝึกของเรื่องของจิตเรื่องของสมาธิการอะไรยังไงต่างๆ แต่ถามว่าคุณก็อาจจะมาเถียงผมว่าอ้าวเขาไม่ได้รับการฝึกอะไรพวกนี้มาเลย จะจะบอกอะไร สิ่งที่เขาฝึกมาคุณเป็นไอ้ผมไม่พูดละ จะบอกว่าไพ่ใบนี้คือ Knight of Swords คือจะบอกว่าทำไมผมถึงบอกว่าราศีมีนเป็นลักษณะแบบนี้ เพราะว่าราศีมีนเห็นไหม เห็นไหม ไพ่ที่ มีลมกรรโชก มีลมเชี่ยวมา จะบอกว่าจริงๆแล้วไพ่ใบนี้ไม่ได้บอกอะไรมากหรอก แต่มันคือบ่งบอกว่าลักษณะเป็นคนใจร้อน เป็นคนที่พูดอะไรคิดอะไรก็ไปตามอารมณ์ของเขา มันคือ คือจะบอกว่าลักษณะที่อารมณ์ลมมันเชี่ยวไปเนี่ย คือลักษณะของอารมณ์ แต่ถ้าได้รับการฝึกมามันบรรลุเร็วอย่างที่ผมพูดไง มีแค่นี้เองแหละที่ว่าจะทำนายพื้นดวง นะครับผม แต่ว่าถ้าคุณเก็ตได้คุณบรรลุเมื่อไหร่ คุณรุ่ง เพราะเป็นราศีที่ใกล้เคียงความบรรลุมากที่สุด บรรลุนี่ไม่ใช่ว่าบรรลุแล้วปรินิพพานอะไรอย่างนี้นะ บรรลุนี่หมายถึงว่าพอคุณรู้แจ้ง รู้แจ้งในที่นี้เอามาใช้กับชีวิตประจำวันบนโลกนี้ ยังหาเงินยังกินข้าวยังกินอะไรได้อยู่นะ จะบอกว่าเนี่ยแหละคือสิ่งที่เรียกว่าบรรลุ บรรลุในที่นี้ไม่ใช่บรรลุธรรมแล้วก็อะไรอย่างนี้เลยอย่างที่ผมพูด จะบอกว่าไพ่ใบนี้ถ้าทำนายอดีตสามเดือน ห้าเดือน หกเดือนก่อนที่จะถึงเดือนกุมภาพันธ์คืออะไร จะบอกว่ามีอะไรให้รีบทำ มีอะไรอย่าไปโยกโยอย่าไปป่วยกายป่วยใจ ทำไปเลยดีแล้ว เจ้าพักนี้คุณต้องเร็ว มาแล้วคุณต้องเร็ว อะไรมาโชคมาครับ จะบอกว่าโลกเนี่ย มันเป็นโลกดิจิตอล จะบอกว่าทุกอย่างมัน มันจะเข้าสู่โลกแบบดิจิตอลหมดแล้ว ถ้าเกิดราศีมีนหลายคน ผมไม่ได้บอกทุกคนนะ ผมจะบอกว่าหลายคนที่ยังปรับตัวไม่ได้ ต้องปรับตัวให้ได้แล้ว จะบอกว่าบางคนที่ยังเอาตัวเองไปอยู่ใน ออฟไลน์ ถ้าเกิดคุณมีช่องทางบางส่วนที่เป็นโซเชียลเป็นออนไลน์ได้ แนะนำให้ต้องเร็ว เพราะทุกอย่างจะเปลี่ยนไปตามยุคสมัย อันนี้จะบอกว่าไม่ใช่แค่เรื่องนี้อย่างเดียวจะบอกว่าบางอย่างมันต้องเร็วขึ้น แต่จะบอกว่าไพ่ใบนี้คือความเร็ว ผมพูด keyword แค่นี้ผมไม่อยากพูดมาก จะบอกไพ่ใบเนี้ยคือ สี่ดาบจะบอกว่าบางทีถ้าเกิดคุณพูดถึงธุรกิจหรืออะไรต่างๆที่ พูดในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยนิ่งจะบอกว่าบางทีช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยถือว่านิ่งมากเลย ธุรกิจส่วนใหญ่ของราศีมีนในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ ถือว่านิ่ง ถือว่าบางคนมีความรัก บางคนนะถ้ามีความรักมีความคิดที่จะทำอะไรใหม่ๆยังนิ่งอยู่ ยังไม่ work ยังไม่อะไรยังไงต่างๆนะครับผมวันนี้ขอพูดละไว้เท่านี้ แปดเหรียญนะครับผม จะมาเริ่มฟื้นฟูก็ถัดจากเดือนกุมภาพันธ์นั่นแหละ ใครที่มีความคิดจะจะต่อยอดทำอะไรต่างๆก็ถัดจากเดือนกุมภาพันธ์ไปเนี่ยแหละจะรุ่ง อยู่ในตลาดหุ้นก็รุ่ง เล่นนู่นเล่นนี่ถ้าใครเล่นแชร์เล่นอะไรก็จะมีสิทธิ์รุ่ง จะรุ่งแน่เพราะว่าไพ่ใบนี้คือถ้าพูดถึงไพ่ใบนี้มันเกี่ยวข้องอะไรก็คือการรังสรรค์เงินออกมาเป็นรูปแบบต่างๆจะบอกว่าใครที่ทำงานอะไรต่างๆหรือรังสรรค์ผลงาน มันคือไพ่ที่ คนคนนี้กำลังทำทอง ทำเหรียญความจริงเรียกว่าเหรียญหรือเรียกทองก็ได้จะบอกว่าเขารังสรรค์ผลงานของเขาเรื่อยๆโดยที่เขาไม่สนใจว่า ผลกำไร เขาก็ทำของเขาไปเรื่อยๆเป็นคนที่ขมักเขม้นในการทำงานนะครับผม ผมจะบอกว่าศิลปิน หรือว่าพวกคนที่เขียนนิยายเนี่ย ทำไมผมใช้คำนี้เพราะราศีมีนเป็นแบบนี้จริงๆศิลปินนักเขียนนิยายหรือคนที่บางคนอาจจะไม่ได้ทำแบบนี้นะแต่มันก็ต้องเกี่ยวข้องกับพวกนี้แหละ อืมจะบอกว่าบางคนไม่ได้เกี่ยวข้องกันเลยก็อาจจะมาพูดกับผมแบบนี้แต่จะบอกว่า อาชีพของเขาอ่ะ มันต้องมีส่วนที่มันคล้ายคลึงหรือมีความเป็นศิลปินในตัวสำหรับราศีมีน บางคนอาจจะไม่ได้ทำอาชีพแบบนี้ก็พูดกับผมแหละแต่จะบอกว่าบางทีคุณมีหัวศิลป์หรือเปล่าล่ะอืม บางคนไม่ได้มีหัวศิลป์เลยเพราะมี ราศีอื่นเข้ามาเกี่ยวด้วยก็เป็นไปได้นะเช่นลัคนาคุณต้องดูอีกทีหนึ่งนะครับผมก็เลยบอกว่าจะแนะนำให้ดูดวงส่วนตัวก็แล้วแต่นะ ใครที่ต้องการดูลายมือพี่ซีก็จบไปแล้วใครต้องการดูลายมือพี่ซีกับผมติดต่อทักไลน์ดีมาได้ที่ไลน์ดีทาระสองหกใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube นะครับผมทางข้อความด้านล่างคลิป YouTube ผมเป็นหมอดูลายมือพี่ซี นะครับผม ใครต้องการดูลายมือพี่ซีก็ มีสองแบบ มีทาง ไลน์ ดี ทางสองหกกับทาง Line oa นะครับผมเราเป็นช่องทางสำรองนะครับ Line oa นะครับผมช่องทางสำรอง Line oa เป็นลิงก์นะครับผมก็ทักมามันจะสะดวกกว่าก็คือแค่ทักลิงก์มาก็เข้ามาได้เลยแต่ไลน์ทารัชสองหกมันเป็นเพื่อนก็คือเป็นเพื่อนผมเป็น เพื่อนกับผมเลยก็คือ ไลน์ ทารัชสองหกเป็นช่องทางหลักนะครับผม Line oa เป็นช่องทางสำรองเป็นลิงก์ นะครับผมก็ ผมดูให้คุณสดๆผมเป็นโค้ชให้คุณสดๆนะครับผมผม ผมมีใบประกาศหมอดูนะครับผมเพราะใบประกาศจบจากสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระราชินีอุปถัมภ์ก็มีทั้งใบลายมือใบไพ่ยิปซีนะครับผมแล้วก็มีใบจบ จากสถาบัน Neuro Linguistic Programming ก็คือไม่ใช่กระจอกนะครับผมก็คือมีใบจบมานะครับผมก็มีเกี่ยวกับศาสตร์การโค้ชนะครับ ก็ประมาณนี้ผมก็โค้ชให้คนมาหลายคนแล้วแล้วก็ดู train ให้คนมาหลายคนแล้วมันจะเป็นอาคันตุกะจากต่างประเทศเป็นศิลปินดังๆต่างๆของเมืองไทยแล้วก็เป็นอ่า ซี อี โอ ของเมืองไทยที่ดังๆแล้วก็เป็นผู้จัดการธนาคาร เป็นเจ้าสัวบางคนผมดูให้เจ้าสัวนี่ขอปิดบังเป็นความลับนะครับว่าชื่ออะไรแต่อันนี้ดูให้มานะครับผมแล้วก็ ผู้นำทางจิตวิญญาณอะไรต่างๆผมก็ดูให้เจ้าของร้านทองดังๆนี่ขอ ลาไว้เท่านี้พอ แต่หลายคนที่มาดูกับผมว่าชีวิตพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นหลายเท่าบางคนชีวิตรุ่งเรืองขึ้นหลายเท่านะครับผมบางคนที่มาดูกับผมก็ปรึกษาเรื่องการงานการเงินโชคลาภความมั่งคั่งร่ำรวยหรือแม้กระทั่งเรื่องความรักก็ชีวิตพัฒนาไปหลายเท่านะครับผมผมก็ดูคนหลายคนมามากมายแล้วมือไม่ว่าจะเป็นที่ส่งมาทางออนไลน์มือที่เป็นมือจริงหรือมาดูที่สำนักงานผมก็ดูให้หลายคนตอนนี้น่าจะเกินพันมือแล้วนะครับผม เอ่อใครที่ อ่าอันนี้คือผมพูดทางออนไลน์ไปแล้วถ้าใครที่มาที่สำนักงานอันนี้ทางออนไลน์ผมดูให้คน speakerphone สดๆนะครับผมก็ไม่พิมพ์ส่งไปไม่เสียงส่งไปก็ดูสดๆผ่านทางโทรไลน์นะครับผมก็เป็นโค้ชส่วนตัวนะครับ ก็ยังไงก็ทักมาได้ส่วนใครเห็นว่าดูที่สำนักงานเนี่ยจะเป็นดูแบบลายมือพี่ซีหัวหิงตัวเล็กนะครับผมก็เป็นโค้ชให้คุณนะครับผมแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบแบบธรรมดาลายมือพี่สี่จะประมาณชั่วโมงครึ่งมีสองแบบคือลายแบบ วี ไอ พี กับแบบธรรมดาก็ขอรอยช่อนขอที่อยู่ไม่ได้ถ้าใครต้องการมาที่สำนักงาน ใครว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์กดถูกใจกดแชร์กด subscribe กดติดตามผมเยอะๆเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมวันนี้ขอลาแค่เพียงเท่านี้ก็กดแชร์กด subscribe กดติดตามผมนะครับนี่ลาไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ สวัสดีครับ